สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็พบพ้อกับสาวน้ำหรือว่าแม่น้องทุกที่อีกแล้วเนาะพี่น้องนุ่งเสื้อแขนยาวว่าสิไปบานกาพี่น้องลุงว่าโทรมาให้ไปบานกาก็ได้ ลุงโทรบอกว่าตอนบ่ายๆยังสิได้ไปบานก็ได้ออกมาถ่ายคลิปก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวน้ำก็มี ไปเห็นอันคลิปเพิ่นสร้างถนนนะพี่น้อง ถนนทางรถไฟ ว้าวเตออลังการแฮงพี่น้องเอ้ยทางบ้านสาวน้ำนี่สาวน้ำบ่เคยเห็นได้ถึงสาวน้ำบ่เคยไปไทยก็บ่เคยเห็นคือกันแต่ว่า เพิ่นสร้างขึ้นมาเนี่ยอู้พี่น้องเอ้ยโครงการรถไฟทางคู่ ลพบุรี ปากน้ำโพพี่น้องเดี๋ยวคลิปสิเป็นอะไรก็ต้องขออนุญาตจากคลิปนิวเกิดผ้าทั่ว มานี่เด้อพี่น้องเอ้ย นิวเกิดผ้าทั่วเดี๋ยวอันขออนุญาตนำมาเป็นรีแอคชั่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะสาวน้ำก็บ่เคยเห็นก็เลยอยากมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง
ทางรถไฟสายใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเลี่ยงเมืองลพบุรีก็มีจุดเริ่มต้นโดยแยกออกมาจากสถานีรถไฟบ้านกลับวิ่งขนานไปกับถนนหลวงหมายเลข 366 ผ่านสถานีรถไฟลพบุรี 2 แล้วยาวไปบรรจบกับทางรถไฟสายหลักสถานีรถไฟโคกกระเทียม รวมเป็นระยะทาง 29 กิโลเมตร ด้านหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรี ซึ่งอยู่ในโครงการก่อสร้างทางรถไฟ ทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพค่ะ โครงการนี้ก็จะแบ่งงานก่อสร้างออกเป็น 2 สัญญาด้วยกัน สัญญาที่ 1 ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม ระยะทาง 29 กิโลเมตร สัญญาที่ 2 ช่วงท่าแคปากน้ำโพ ระยะทาง 116 กิโลเมตร โดยในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาไปดูในส่วนของสัญญาที่ 1 ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม ระยะทาง 29 กิโลเมตรกันค่ะ เลยจากจุดนี้ไปประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีค่ะ ซึ่งเป็นทางคู่นะคะ ขบวนรถเนี่ยสามารถวิ่งสวนกันไปมาได้ ทางรถไฟช่วงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟระดับภาคพื้นดินค่ะ ส่วนตรงที่เป็นทางรถไฟยกระดับ จะอยู่ตรงถนนหลวงหมายเลข366 เดี๋ยวจะพาไปชมต่อจากนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนถนนหลวงหมายเลข 366 นะคะ ก็จะเห็นเสาตอหม้อของทางรถไฟเลี่ยงเมืองลพบุรีเนี่ยยาว
อู้สะพานใหญ่สะพานเสาเพิ่นบักใหญ่บักใหญ่เนาะพี่น้อง
ตาเลยค่ะ ทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมือง
สวยงามได้สาวนาบ่เคยเห็นดอกทางแบบนี้นะ
สายหนึ่งช่วงบ้านเก่าโคกกระเทียมระยะทาง 29 กิโลเมตร แบ่งเป็นทางรถไฟภาคพื้นดิน 10 กิโลเมตร และทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอีก 19 กิโลเมตร ทางรถไฟยกระดับตรงนี้นะคะ ก็จะมีรถบรรทุกทางสีเหลืองจอดอยู่ค่ะไกลๆเห็นไหมคะ
อู้ เก่งหลายฝีมือคนไทยนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย จะได้เพิ่นจังเฮ็ดได้หั้นนะ ทางสูงบ่สูงแล้วก็ มีรถไฟอยู่เทิงแล้วก็มี สองเส้นแล่นใจสิบ่ตำกันนะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด สุดยอดอีหลี เพิ่นเฮ็ดรางรถไฟแบบนี้นี่เองเนาะพี่น้องเพิ่นใส่รถมาเฮ็ดเป็นรางแบบนี้นะ
บริเวณนี้นะคะก็ได้วางหมอน วางราง เรียบร้อยแล้วค่ะ รอเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างของสถานีรถไฟลพบุรี 2 นะคะ บนถนนหลวงหมายเลข 366 ค่ะ จะเห็นว่า มีทั้งรถไถ รถบดนะคะกำลังเคลียร์ปรับพื้นที่เพราะว่าบริเวณชั้น1เนี่ยก็จะทำเป็นลานจอดรถค่ะ ชั้น 2 ก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วและจุดพักคอยผู้โดยสาร ส่วนชั้น 3 ชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็นชานชาลาของขบวนรถไฟทางไกลค่ะ ในอนาคตเนี่ยเมื่อเปิดใช้เส้นทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรี และสถานีรถไฟลพบุรี 2 นี้ก็คาดว่าขบวนรถไฟทางไกลเช่นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนรถด่วน ขบวนรถเร็ว ก็จะมาวิ่งให้บริการในเส้นทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีนี้ค่ะ ส่วนเส้นทางรถไฟสายเดิมที่ผ่านสถานีรถไฟลพบุรี 1 ผ่านศาลพระกาฬและพระปรางสามยอดนั้น ก็จะให้บริการเฉพาะขบวนรถธรรมดากับขบวนรถชานเมืองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้างสถานีรถไฟลพบุรี 2 นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตำบลโพตลาดแก้ว อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ชั้นบนสุดนี่ก็คือชั้น 3 นะคะ ซึ่งจะเป็นชานชาลาของขบวนรถไฟ มี 4 ชานชาลาด้วยกันค่ะ สถานีรถไฟลพบุรี 2 นี้ก็ยังไม่มีการติดตั้งหมอนและรางรถไฟให้เห็นนะคะ แต่ก็เริ่มขึ้นโครงหลังคากันแดดกันฝนให้เห็นแล้วค่ะ ในมุมนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะคะ โครงหลังคาเหล็กขนาดใหญ่ ครอบคลุมทั้ง 4 ชานชาลา ทั้งกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และติดตั้งอยู่บนชานชาลารถไฟที่ยกสูงให้เท่ากับตัวรถตามมาตรฐานสากลค่ะ งานก่อสร้างสถานีรถไฟลพบุรี 2 นี้ ก็จะคล่อมอยู่บนถนนหลวงหมายเลข 366 ด้วยนะคะ ในมุมนี้เนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเลยค่ะ
สุดยอดเลยดี
ในอนาคตเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้ว ทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีเส้นนี้ ก็จะเป็นทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศ ไทยค่ะ มีความยาวถึง 19 กิโลเมตร ในมุมสูงเราก็จะได้เห็นทางรถไฟยกระดับที่ยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาไกลมากๆจริงๆค่ะ และเมื่อหลังคาชานชาลาสร้างเสร็จ เราก็จะพามาชมกันอีกรอบนึงนะคะ ส่วนในครั้งนี้เนี่ยงานก่อสร้างของระยะที่ 1 ช่วงบ้านปรับโคกกระเทียม ก็มีความคืบหน้ามากกว่า 92% แล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ และเราก็หวังว่าทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีนี้ จะแล้วเสร็จทันภายในปีพศ 2567 และเปิดให้บริการในปีพศ 2568 ได้ต่อไปค่ะ
อ้าวพี่น้องเอ้ย สาวน้ำก็ได้เห็นคลิป ที่เพิ่นได้ถ่ายการก่อสร้างเนาะพี่น้องการก่อสร้าง รถไฟฟ้า อันทางรถไฟฟ้าหั้นนะพี่น้องจากลพบุรีหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ายาวที่สุดหั้นนะตามสาวน้ำได้เห็นนะอู้คนไทยเพิ่นเฮ็ดได้จังใดหั้นนะพี่น้องถนน ที่มันสูง สูงและพัดยาวอีกหั้นนะพี่น้องแกเพิ่นจังเฮ็ดได้หั้นนะฝีมือคนไทยตั้งเก่งอีดีเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเฮ็ดได้ทุกอย่าง สิ่งที่เฮาบ่คาดคิด ว่าสิเฮ็ดได้แต่เพิ่นก็เฮ็ดได้หั้นนะพี่น้องสาวน้ำก็งืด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 อยู่ ว่าแนวใดเพิ่นจังเก่งแท้หั้นนะพี่น้อง ถนนนี่ก็ บ่แม่นสิได้ต่ำๆพี่น้องบ่แม่นสิได้ปูไปตามพื้นถนนก็ต้องมีหลักต่อหม้อขึ้นมาสูงๆค่ะพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ยุก กำลังตอนนี้กำลังอยู่ในการก่อสร้างพี่น้องเอ้ยน่าจะเปิดให้ใช้ในไวๆนี้นี่แหละพี่น้องน่าจะ แล้วได้อีกบ่นานหั้นนะพี่น้องตามได้เห็นโครงการเพิ่นได้สร้างนี่ก็ถือว่าเก่งอีหลีพี่น้องเอ้ยคนไทยนี่เป็นคนที่เก่งเฮ็ดได้ทุกอย่างบ่มีอันใดที่เฮ็ดบ่ได้หั้นนะพี่น้องแปลว่าโครงสร้างเพิ่นนี่ก็ เฮ็ดมีแนวมุงพร้อมนะพี่น้องสาวน้ำคิดว่าน่าสิเป็นหม่องจอดรับคนเนาะแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแนวมุงนะพี่น้อง สาวน้ำได้เห็นเนี่ยสาวน้ำก็โอ้สุดยอดจริงๆถนนประเทศไทยพี่น้องเอ้ยสาวน้ำก็บ่เคยเห็นจักเทื่อหรอก แบบว่ารางรถไฟหั้นนะก็บ่เคยเห็นดอก แต่ว่าได้มาเห็นในคลิปนี้พี่น้องเอ้ยสาวน้ำก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ถ้ามันแล้วนี่น่าจะสวยงามขนาดใดพี่น้องตอนนี้ยังบ่ทันได้แล้วยังอยู่ในการก่อสร้างอยู่พี่น้องยังอยู่ในทำการกำลังก่อสร้างกำลังใส่รางพี่น้องเอ้ยกำลังเอารางใส่เพิ่นจะเฮ็ดแผนการเพิ่นจะเฮ็ดนี่เฮ็ดเป็นแบบรถไฟสองอันเลยพี่น้องแล่นสวนกันแบบนี้นะเฮ็ดแบบสองอันสองเลนนั่นนะพี่น้องเพราะว่าสาวน้ำก็ยังเงิดได้ตามเห็นในคลิปนะรถไฟเพิ่นแล่นแบบในเทิงสะพานในเทิงสูงๆนะพี่น้องในรางรถไฟเพิ่นแหละ แล่นแบบว่าแล่นคือสิชนกันแต่ว่าก็บ่ชนหั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบสุดยอดอีหลีเก่งอีหลีฝีมือคนไทยนี่ บ่ น้อยหน้าไปกว่าไผนะพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งที่การเฮ็ดหยังกะ เฮ็ดได้ คิดว่าสิเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าก็ได้นะพี่น้องสาวน้ำก็ได้อยากออกมา ทำ reaction เกี่ยวกับ ถนนหนทางแบบนี้เพราะว่าสาวน้ำก็บ่เคยเห็นนะพี่น้องเอ้ยก็ได้เบิ่งไปพร้อมพี่พร้อมน้องไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องโอเคสาวน้ำก็ถ้าว่าเบิ่งผิดผ่านเว้าผิดผ่านประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ภัยน้องนำได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยสาวน้ำขอตัวลาไปก่อน สบายดี